บอกมาเลยครับ
บอกเขาไปทางใดมาเดี๋ยวนี้
เอาหัวจม แต่ยังไง น้ำเลิก
อันนี้มันเป็นชมประทานอย่างนี้เปล่า
เป็นเขาห้องสวรรค์ครับตั้งหน้าพุ่นมันจะเป็นแอ่งไป น้ำยังเลิกเลยเขาหลอกคล้องไม้ครับยายลิดหลอกไม้มานี่หลอกมาถึงไฟ
เขาก็บอกเลยอยู่ดีกับมันมาลงอยู่นี่เลย
ใช่ครับ
นั่งอยู่หลังวัดแล้วก็มด
เนี่ยเขาเป็นคนแจ้งมาครับบอกว่าไปดูครับ เยอะครับ
สวัสดีครับ
ผมข้ามหาย เหลือกันรถ
ได้ยินเสียงหมาเห่าแล้วเห็นไฟซอง
ครับหันไฟใต้เนี่ยโผล่มาเนี่ย
แล้วก็เลยออกมาดู
ครับ
แล้วก็บอกเจอคนบอกเจออย่าง
ก้าวออกมาเนี่ย
อ๋อ
ก็รอโทรหาผู้ใหญ่ก่อนโทรหาคนนั้นคนนี้ก่อนนี่ไหนเพิ่งมาพ่อไอ้ไหน
พอนี่อ่ะพอนี่กำลังนอนอยู่ไง เดี๋ยวจะให้ไปดูก็ดีมันก็ไม่กล้าออกมา ผมไม่กลัวคน
แม่ครับ
เลยศูนย์ไฟฟ้าครับ เลยศูนย์ไฟฟ้า
เดี๋ยวเอา
แต่มันจะลำเปิดไปหน่อยก็เป็นห้อง
ที่ว่าผู้ว่ามันต้อง
เอาไปเยอะ ออกมาเลย
คนแถวนี้ก็ไม่รู้มันแปลกนะ
แต่หมาบ้านหมูเฮานะ
เขาว่ามาเฮากัน
หมาเฮาเนี่ยมันโต๊ะนี่มันกะ
รถไม่ไหลลง
ต้องไปตั้งไหนตอนนั้นไอ้ตั้งมันเติมเหนียว ไป ไหลไหล เต็มนั้นก็ตั้งบ่อะไรบ่อะไรเนะบ่มีห้อยรอดเนาะ เฮ้ยต้นเกมกันนะ
แล้วไหมาหูเลย
อ๋อ
ตายกำลังหลับเลยกูว่าอย่างนี้น่ากลัว
ปุ๊บอ้าว
ผมจะมาเปลี่ยนเวร
มันเห่าสุ่มสี่สุ่มห้าอ้าวไฟแจ้งอย่างนี้ ก็ไปด้านฟ้าพ่ออ้าว เป็นหรือตายนะโทรหาคนนั้นคนนี้มา
ตัวนี้ชื่ออย่างนี้
ตาน
เนี่ยน้องร้องเสียงดี น้องร้องเสียงดี
มันหูเลยไหมามันเห่าเลย หูเลยว่ะนี่ เป็นบ้านไผ่จ้านยี่เนี่ยมันเข้ามาแล้ว
ทำน้อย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  เอาลงไปหน่อยเอาลงไปแต่ประเภทนี้ของนี่มันติดเนี่ย
บัตรโทรลงหน้ามานักเลยนะ
พอลงอันนี้มันดึงช่วยอยู่ ถ้ายกเป๋แล้วนี่ไม่ออกเลยอ่ะ
สายชาร์จแบตโทรศัพท์ออกไปละ
ตับไปตันอยู่
แปลว่าตันอยู่
ถูกนี่ บัตร
แล้วพี
ขอตาแตง
ไอ้ดิวเต็มๆอ่ะ
เงินต้นไม่ น้ำเข้าแต่ตรงนี้
เอา
ได้จะของได้